อบใเด้อขอบใจเด้อลาูดีมีเหเด้ออยูดีมีเหะงมันกล็กรเบเด้อด้วยด้วยด้วยบ่เล่นคอยบ่บุตรีเปลนจีแล้วอาย่กับใ้อยู่จะคนบ่มีมีจะคกกบลูกคอแล้วลูกลูกไปใช้บันเนี่ยบันในองค์หันบำับ เอาอยากเอาเอาไปละเขามาลาเอาฮะเขามาลาเอาวะเขามาลาเอ้าขามาเอาลาเอาบักึงหนะทาจะเปีนเนามาลาเอาักข่อยเจี๊ยไหนข่ยโอ้ยข่ยอุ๊บัทั้ัยังุกท่านนี้อโลแล้วมเกียงม่กวางนี่มีนี่ไม่เท้า ีวอไปเอาหุ่เสอว่าเด็นะเขาโอนเงินใหม่จากืสอมากมายอต่เอเสืออันนี้ทงนุ่งทกสอนเนอะนี้เนอะอกันหนาวจับเบิ้้ยเอาจับนะับใหญ่ผมจบอกห้ตัวหน่อยนอาเราคนหน่อยนีจ้าลองลองดูว่าเดีพอดีพขดีเสือพอดีเนาพอดีองลอพอดีนะ คุณเกษตรอะไรนี่มหละคอยนีซื้อให้เจ้านึ่นข้าวฟางนึนข้าวฟ่างนึนมาให้เจ้าไม่เผาเราซื้อเสื้อมาให้เจ้าเสื้ออุ่นเะหนาวเสื้อกันหนาสบายดีพี่นนอกการสุท้ายสบายดีพ่อแม่พี่นนอกปล่องปลายเบิดสุทุกคนเนาะยีิตอนหัต่อซู้สองบทิงชาแนวทุกคนเนาะ น,น,นี่กามาวัด48บ้านไก่ท่านเคียงเขาเองเนาะดีมากทายลินแร่เบากิีบบรรยากาศก็ดีเนะาะเที่ยววัดเนาะเขาวัดเขาว่าเที่ยวทั้งวันเนาะเขาว่า,ขาเขาว่าปลาค่อยๆป,ปากแห้งเบอร์แร่ปลาแจ็คเออหนาว เป็น <cin stereotype> <m aks> <dragging> ้องยูทูบเบอร์นอนนี้ก็ส่องกิกกชาแนลน้องเบอรกิกชาแนลได้ไหมวะตอนบอด้ยิ้มจะหงอกใครแล้แม่เทาเนี่ยไม่แล้วเขาเจ่ไหมเขาเนนอามาสีจะสีมือซื้อะเอาเขามาหายไ เรไปยัุ่บนเอนูกับเ่รดิ้งนบอะอันเพื่นบานห้หูอาเจ้าเพื่อนเอาขนมเอาเงินมาให้เจ้าเด้อเออขอบใจเพื่นเต้ี่นี่นีนี่เพื่อนูนี่ขอบใจเพื่น่เต้เล่าเนี่บ่แมนขอบใจบ่ขอบใจเเนี่ยอขอบใจเด้อใจเด้อลาโอ้ยอู่ดีไมีเหเด้ออยู่ดีมีเห็นเงถูกเงมัน ถึงเลถึอเบอร์เด้อโดยโดยโดยอยู่ทีได้มีมีสีอิ้วคนเฮ้ยขนมดูดึงดอดอเคยไม่เห็นอะไสิแคหมานนี้เราเราซื้อสื้อนำกานข่ก็ัวกับนรานคนซื้อนำกันมาหาเจ้ายังเอามาหาอีกก็ขนมขนมตุจิมาคันเด้กินจ้ำหน่อยอิ่มตามหน่อยอิ่มนี้ก็เป็นมอนยูแล้วเนาะ เราอยู่คนเดียวคนเดียวเนี่ยปุ่มมีแมงเครื่องเงอนแล้กตะกี้ตอนตอนมีเฮื่อนนะไนะตอนตอนทะมีตอนอยู่ไส์ก็อยี่เปียโนเลนต์ตาบันไข่ไไปเท้าบ้งไปเท้าอยู่สตะกี้ตะกี้ไม่เท้ามีเือนอยู่ไซตะกี้ไม่เท้าอยู่ไซสตะกี้ไมเท้ามีเฮือนอยู่ไซเฮื่อนเงือนจากอยู่ไซสตะกี้ฮะดังได ตอนตอนจะมีเหินงมงมันนี่ตะข่าหยจะอยู่ไซบล่อยไหมืบูดีเ่ยจรแลแอยู่กับเพอยู่จะกดบ่มีมีจะขกับลูกข่อแล้วลูกลไปไซบันลูกไปไซเบิรดฮะลูกลไม่ถาวาไปไซลูกจะไม่ตายเนี่ยักใหญ่ ภักไซรนเดียววันนี L ้รานที่ซ่าฮะร้านร้านจ๊อรานก็อยู่อรันอยอัตปูแล้วก็จื <car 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 ้อแล้วบมื่อวานแล้วก็จื้อมาตร้านต่คือบะมาหามาคนเนาะร้านจ๊อคือบะมาหามจน่เห็นแต่เป็นเห็นแต่เป็นเงาเอ้ยรักหม่าหาดอกอีวัดบานลักสี่แปดสี่แปปักสอง อันนี้ไอันนี้ไมันจะกินอะไรด้อันนี้ฮ่ะมันาสเะมาคางยุ่งในมาค้างยุ่งขนมเนี่ยจะนอนแบบาวาาวกจามาเนี่ยาวจามาแล้ว่็หาน่นยไหมจับก่เปนมาหายจัข้าวยังเพเ่นบ่มาได้กนบ่บ่กให้กินไงไมาห้างยุ่งกินบะอยากกินจะกินอะไรก็คือสาวคอยจ้ะบ่กินแล้วคอย

เขามาลกเอาวะเขามาลาเต้าวะเขามาเอาลกเอากวงือนาทีางเเนาะักข่อยเจี๊ยดจยไหนข่อยโอ๊ยขุ๊บทีเสทั้งทั้งี่มันถุกถนี้อร่อแล้วไม่เกี่ยงม่กวังอันกับก็ลูกหฮานี่ใส่เครื่องว้นี่บอกแกนั่นปบบมิเท่เข เบิ้งจิ่งบยใดิวเบุป้าออกไปหน่อป้าไปเอาขนมมากออกมาขนมเด้อไหไปให้เราออกข้านอกนอนีนอกบ้นลับสี่แปดเนาะไปกลไปกลมากกัขี่เขามากซื้อขนมกระต้มให้เรากินเน่าะองเด่นนครับ

ทีเวนต้ไปเอาหัวเซเลอกาิ่ะเขาโอนเงินหม่จากเสือมากายอันตองเนอเสืออันนี้งง่งองก็อนเอบบเนอะจากนจเบิ้ยเอาจกจกใหญ่ผจกบอาตัวหน่อยนอเลาคนหน่อยอันนี้ไม่จลองลองดูนพอดีาพอดีพอดีเสือพอดีเนาพอดีเนลอง

อึนแล้ววบาดีทรงกนุงซ้อนสินเจ้าหันมันจะอุ่นนัคือูสาเลยมาตามหบวก่อย่งบยางนี่มันหนาวยางุุปหมูายหมูไปเจ้าได้ไหมเถาไอ้ยบดนี้ฮะจะสิยดเงินหลายนบ้จะเลยฮนเขาฝากเงนไปเจาโออจะอยู่ท่าแขนอาก็เห็น

อันนี้ให้เขาเบิ้มปลาเค็ปลาค้าหนาวยามนี้มุ้งมันอุ่นนี่มาอันนี้เสร็เบิ้มเขาคาเสรยจเขาค้าสีอนี่เสีเบินี่กองค้าอันนี้เนาให้เจ้าให้เป็นไให้ให้คนก็ให้เจ้ามาสีเบิงมมาเราอยเเบิงสีเบินี่องกินเบินี่กินเบินี มากอยู่บ่บากเลยซิมซิมมากมากเห็นแล้ซิมเบิ้งใส่ปลาเบิ้งแซ่บอยู่บากอันนี้กินเบิ้งกินเบิ้งกินมาอ่างงูเอ้าเอ้าระยะนี้เราเคยกินไม่ได้สื่อว่าหาเจ้าเนี่ยฮะขนมนี่ขนมนี่ยิ่กินขนมอมหวานแซ่กิโลกันกิโลมันหวานแต่หันดีอ่ะมาเลย เบ่เ่ได้สทะมามีร้นสมกัร้ายอมได้หมเอาตัวสัตว์ไทยให้เขาบึงที่ตัวโลรโอนมากขนาดโละโอนมากนะใครเพราะว่าเขาสิ่งที่มเรียนเขาลงเทียเออจะสั่นก็ได้ อีเดเรกงกองเสือให้ไม่เท่าไปนะเด้อเป็นเรงเงืนค่คะเงื่อนที่เรือไปมนะหนาวแต่จะส่งใด้บามันจะบมาบกเวลาส่งกัจับจับก็จะได้หูฝ่องกะเม่นสะอาดได้ทงจะเาแล้วเอาออกมาทายหูเอาออกมาทยหูเอาออกมาทายูเอาลูก ใชไล่ซออาบอกยกูคือพี่รองเาบาันบนถึงแซ่หอยากให้ทาอะไรด้เรเพื่อนเราคนเดียวคิดบ่างะคกูอ่ะใช่ไหมามันเอนจะเป็นงนตาซื้อมาเป็นนยนอเอาใหวหมูวันะเอาใส่หมอดงีมันจึงอุ่นหัวมีหมวกมีทรงมีเสื้อแห่ใจใค่บาทใด ให้บานกองซ้ำกระมี่บานอื่นกระมี่บานเด่นสว่างกระมี่แจ๊คขจาอยู่บ้านใดลูกมีนะเขาอยู่บ้านใดใช่บ้านไหนยังอยู่ปะครองนี่แหละขจาวเขาอยู่ปักโซงคนไหนจะหายจือมากมายเอียงมาหาไม่ถามรคนเด้อดื้อสยังสิยังอ่ะให้ไล่ให้ไ่ให้พอดแค่ไหนเป็นแถวตัวเขาอัดปากเมื่อไหนเจ้าดิให้พอดนาติ เงินปีน่่นสิให้เปู่นเีด้สารบัตรบวก่น่นนนสารบัตรามามามาสิ้นมาออากันแบบนี้เอไวบาเป็นดันันดี่วาักซาบาอย่างเวียนาียอย่าตุกีดคุณมันทก็ได้ยนเดาเข้า่าาเจ้าเบา่เกลีาเจเบาขอบใจค่ะแนขอบใจพ่นนตีขอบใจเบิงขอบใจเด้อให้พ่อแนเด้อ้าเขาดึกเลยดีเวได้มันถ่าย ปรเสือแดงเะเสือแดงนี่แนี่ระบังนี่นยลแล้วรา้นพูดเลย่าไอ้ใครพ่อนแนใครพ่อรานยีไงให้พ่อนเด้อข้าหนี่ไ้หลาให้พ่อนลูกร้านแนขาเจ้ามากเอ็ขาลางานก่อนจอต้นน้วเงินเินร้านนี้เอแต่ซมีเงินซองหลังต้านีเงินนี้ เอาแล้วก็จะพักเขาบัวันมากรบเอาเนาะค่อวกเนะแค่เงี้ยเลื่อตู้ฟูวเฟิเงินให้บ้านเดสนนึงมีบอวนีสงอะไรนี่เเราให้ลายก่อนอนา้าปนใดเปนหนต้นจนเื่เนเเบง ờ có mà không đi <laughs> trên đèn này không là quan chức quan chồng anh cứ cứ nghĩ là ớ ruột rồi mẹ xá thụ chậm mà nhớ mà hồi hết thật ใจเด้อจ้าถูกใจเด้อสาเด้อเด้อเด้อเดเเดเด้อ้อด้อเด้อดเด้อเดอจเด้อเด้อจเด้อเด้ออเด้อเดเจด้อเด้อเด้อ้อเด้เด้เเด้อเดเด้อเด้อเ้อเด้อเอเด้อเด้อด้อเด้เด้อใเด้อเด้อ สามาหาสิหาสีสหาอะไรเห็เราใส่ดิเราข้างบนบ่มาบ่มาบ่เสืยอุ่น่าอุ่นเล่มยาวอาจารย์ได้วัดหักซาไห็นเราแล้วเอาขึ้นไปแล้วกันนั่งทะเลเจังนวยะนิยก็เรียนสิทอดแล้วดีๆก็บอกเงีนหาเงินยมาถงกงบ่ไม่เอาคอสิทจะดีดีบ่

แถวเงินหาหมู ai bak, ่บ้านนี้ไว้ใช่แล้วบอ